بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะ วันนี้หะดีษที่จะมานำเสนอเป็นหะดีษเกี่ยวกับการแต่งกายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนที่เป็นสุภาพบุรุษค่ะ อันอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุกอลากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอัสฟะลามินัลกะอ์บัยนิมินัลอิซาริฟะฟินนาร์ มาอัสฟะลามินัลกะอ์บัยนิมินัลอิซาริฟะฟินนาริรอวาฮุอัลบุคอรีค่ะ รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะ ได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดที่ต่ำลงมากว่าตาตุ่มจากบรรดาชายเสื้อผ้าทั้งหลาย เว้นแต่สิ่งนั้นจะอยู่ในไฟนรกค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่ต่ำลงมากว่าตาตุ่มจากชายผ้าทั้งหลายนะคะ เว้นแต่สิ่งนั้นจะอยู่ในไฟนรก บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีค่ะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเน้นย้ำนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาบุรุษทั้งหลายว่าเวลาสวมใส่เสื้อผ้านะคะ สิ่งที่ยาวลงมากว่าตาตุ่มนะคะ เดี๋ยว ในรูปภาพหะดีษจะมีให้ดูอยู่ว่าถ้ามันเลยลงกว่าตาตุ่มลงมานะคะ บริเวณนั้นหรือว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในไฟนรกค่ะ เพื่อเป็นการลงโทษนะคะ ส่วนใหญ่การแต่งกายที่ยาวขนาดนั้นนะคะสำหรับผู้หญิงก็ไม่ได้เป็นที่ต้องห้ามอะไร แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องนะจิส เพราะว่าผู้หญิงต้องแต่งกายปกปิดตั้งแต่ใบหน้านะคะ ปกปิดทางร่างกายยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือ ดังนั้นเท้าก็ถือว่าเป็นเอาเราะห์การที่ผู้หญิงจะใส่ชุดกรอมลงมา แล้วก็ให้มีการสวมถุงเท้านะคะ แต่การกรอมนั้นต้องไม่กรอมถึงขั้นลากพื้นก็ต้องระมัดระวังด้วย แต่สำหรับคนที่เป็นผู้ชายการแต่งกายโดยเสื้อผ้ายาวกรอมลงมากับพื้น ถือว่าเป็นการแต่งกายเหมือนคนที่เป็นผู้ที่เย่อหยิ่งจองหองนะคะ หรือเป็นผู้ที่โอ้อวดความมั่งมีนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง หะดีษบทนี้ง่ายๆสั้นๆนะคะ เตือนบรรดาบุรุษทั้งหลาย แล้วก็บอกบรรดาสตรีด้วยว่าการแต่งกายที่เกินพอดีถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม และสำหรับบุรุษสิ่งที่ยาวลงมาไม่ว่าจะเป็นชายผ้านะคะ ถ้ามันยาวกว่าตาตุ่มลงมาถือว่าเป็นส่วนที่จะถูกลงโทษในไฟนรกค่ะ เน้นย้ำหะดีษอีกครั้งนะคะ มาอัสฟะลามินัลกะบัยนีมินัลอิซารีฟะฟินนารี สิ่งที่ต่ำลงมานะคะ กว่าตาตุ่มจากชายผ้าทั้งหลาย ไม่มีสิ่งใดนอกจากสิ่งนั้นจะอยู่ในไฟนรกค่ะ ฝากหะดีษบทนี้ด้วยนะคะ ขอให้เราแต่งกายถูกต้องตามหลักการตามที่ท่านรอซูลได้ทำไว้เป็นตัวอย่าง ขอให้เราเป็นคนที่แต่งกายด้วยเป็นการปกปิดเอาเราะห์ไม่ใช่เป็นการแต่งกายเพื่ออวดโฉม และขอให้เราระมัดระวังนะคะ ว่าการแต่งกายของเราผู้ชายวันนี้ถูกเตือนในเรื่องของการไม่ให้ยาวจนเกินไป แต่สตรีนั้นถูกเตือนมากมายในการแต่งกาย ไม่ให้รัดรูป ไม่ให้ฉูดฉาด ไม่ให้เป็นจุดเด่น ไม่ให้มีความบางเพื่อจนกระทั่งเห็นสิ่งที่อยู่ภายในเสื้อผ้า เพราะฉะนั้นการแต่งกายของสตรีให้ระมัดระวัง การแต่งกายในเรื่องของเครื่องประดับสำหรับผู้ชายต้องระมัดระวังส่วนที่เป็นเรื่องของทองคำผ้าไหม ส่วนของผู้หญิงการแต่งกายด้วยกับการมีเครื่องประดับต้องระมัดระวังในส่วนของเสียงและความแวววาวของมัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนในครั้งต่อๆไปค่ะ อินชาอัลลอฮ์ สิ่งที่ต่ำลงมากว่าตาตุ่มนะคะ จากบรรดาชายผ้าทั้งหลายแน่นอนสิ่งนั้นจะอยู่ในไฟนรก ฝากหะดีษด้วยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์